สลับมาดูเรื่องของคอสุราอย่างคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันหน่อยนะครับที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติก็มีมติอนุมัติให้จำหน่ายและดื่มแอลกอฮอล์ได้ระหว่างเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานำร่องก่อนเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับซึ่งก็จะมีการประเมินผลกระทบอย่างละเอียดนอกจากนี้ก็ยังขยายเวลานั่งดื่มหลังเที่ยงคืนให้อีก 1 ชั่วโมงนะครับเป็นการผ่อนคลายโดยยังคำนึงถึงมิติด้านสาธารณสุขอยู่ครับ ในเรื่องนี้นายโสพล สารัมรองนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยผลการประชุมเมื่อวานนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติมีมติอนุมัติให้จำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาซึ่งเป็นไปตามมาตรการผ่อนปรนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาล โดยเป็นการดำเนินการลักษณะการทดลองเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับโดยมอบหมายให้คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดประเมินผลกระทบด้านเศรษฐกิจสุขภาพและก็กระทบด้านสังคมอย่างละเอียดเพื่อจะพิจารณาว่าจะขยายมาตรการนี้ต่อไปหรือไม่ครับ ทางด้านของนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกนะครับว่าที่ประชุมยังได้มีมติขยายเวลานั่งดื่มหลังเที่ยงคืนให้อีก1ชั่วโมงแต่ยังคงไม่ขยายเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลัง 24 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืนนะครับเพียงแต่อนุญาตให้ลูกค้านั่งอยู่ที่ร้านต่อได้อีก1ชั่วโมงหรือจนถึงเวลา 1 นาฬิกาเหตุผลก็เนื่องจากพบว่าอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับจะสูงที่สุดในช่วงเวลา 2 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาหรือว่าตี 2 ถึงตี 3 นะครับซึ่งการอนุญาตให้นั่งต่ออีก1ชั่วโมงเป็นการผ่อนคลายโดยยังคำนึงถึงมิติด้านสาธารณสุข ขณะที่พื้นที่ที่กำหนดเป็นโซนนิ่งยังมีการปฏิบัติตามเดิมนะครับโดย 2 กรณีจะเปิดรับฟังความคิดเห็น 15 วันก่อนที่จะมีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาซึ่งคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ครับ